จากโจทย์ cos ลบ5พายส่วน2คูณกับ cos พายส่วน2บวกไซน์พายส่วน2คูณกับไซน์ลบ5พายส่วน2จากสูตร cos a บวก b เท่ากับ sin a คูณ sin b บวก cos a คูณกับ cos b จะได้ cos ลบ5พายส่วน2คูณกับ cos พายส่วน2บวกไซน์พายส่วน2คูณกับไซน์ลบ5พายส่วน2จะเท่ากับ cos ลบ5พายส่วน2บวกพายส่วน2เท่ากับ cos ลบ4พายส่วน2เมื่อแปลงมุมจะได้เท่ากับ cos ลบ2พายจะเท่ากับ cos 2พายในวงกลม1หน่วย cos 2พายจะมีค่าเท่ากับ1ค่ะ